สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้อ้อเข้าป่าจ้า แล้วอ้อมาเจออะไรที่แบบเซอร์ไพรส์สุดๆจ้า ที่อยากเจอตั้งนานจ้ะ เพราะว่าอยากเจอกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม ดูข้างหน้าเนี่ย แดงๆเนี่ย โคตรสุดยอดเลยจ้ะ <laughs> เจอแบบนี้ตกใจเลยจ้ะ เป็นกลุ่มแดงเลยจ้ะ อยากเจอแบบเนี้ยเป็นกลุ่ม เป็นแบบหมู่บ้านเห็ดอะ เนี่ย ขาใหญ่ๆอวบๆเนี่ย ปีที่แล้วอะดอกใหญ่มากเลยจ้ะ จะเอาแต่ขามันเนาะ ไปทำเห็ดสามรสจ้ะ เพราะว่าหมวกไม่ได้ละจ้ะ แก่แล้ว เรามาดูด้านในกันเลย บางคนว่าเห็ดผึ้งหวานบ้านฉันมันเป็นอย่างงี้ เห็ดผึ้งหวานมีแบบสองชนิด Herkku tatti ja mänty tatti จ้ะ mänty อันสีแดงนี่เขาเรียกว่า mänty จ้ะ นี่ สีแดง mänty ถ้าเกิดสีออกน้ำตาลน้ำตาล เขาจะเรียก herkkutatti จ้ะ เห็ดผึ้งหวานมันมีสองชนิดเด้อจ้ะ แต่เห็ดผึ้งมีหลายชนิด ขาแน่นๆ แน่นๆเลยจ้ะ เราเดินมาเจอเห็ดผึ้งดอกใหญ่อีกแล้วจ้ะ ใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆเลยจ้ะ อะไรจ้ะขนาดนี้จ้ะ มาดูกันเลยความใหญ่ โอ้ย ใหญ่มากๆจ้ะ สุดยอด เห็ดใหญ่จริงๆจ้ะพี่น้อง อาการว่า <laughs> นอนเก็บกันเลยดูค่ะ <laughs> ใหญ่มากๆ ดูลำขาวะ ดูวะนี่ มือหนึ่งโอบไม่ได้หรอกจ้ะ มือสั่นๆ ดีใจเกินจ้ะ เจอเห็ดดอกใหญ่ มา ถอนกันเลย ดู ใหญ่ไหม โอ้ เทียบไว้หนาเนี่ย ดู ดูมือคนโอบอ่ะ นี่น่ะไม่ได้ล้อเล่นอันนี้น่ะใหญ่จริงๆเลยจ้ะ มานอนตัดเห็ดกันดีกว่า นอนตัดเห็ดกันไม่ถนัด เห็ดอะไรจะใหญ่เบอร์นี่จ้ะ เล่นอาการว่านอนตัดเห็ดกันเลย โอ้ ขูดได้ไม่หลายดอก หลาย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  มาดูดอกนี้กันจ้ะ ดูขา เอ้ยโอ้ยตายอ่ะ เจาะแล้ว เห็นไหม โดนเจาะไปแล้วจ้ะ ใหญ่มากๆได้จ้ะนี่ มาดูเห็ดผึ้งดอกน้อยกันว่าจะใหญ่ขนาดไหน ดูขา ขาไหม มองไม่เห็น นี่ ต้องซูมอ่ะเนี่ย ดอกตุ่มๆ มีดแทงก็ ขึ้นไม่ได้ ติดอะไรไม่รู้ สวยมากจ้ะ ได้เห็ดผึ้งหวาน มันตึตาติจ้ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เหมือนแตงโม ใหญ่ สองดอกใหญ่ๆ วันนี้จ้ะ แกงกินได้ทั้งตำบลเลยจ้ะ หลายหลาย คลิปนี้ออก็ขอลากันเลยนะจ้ะ สุดยอดมากเลย วันนี้ดีใจจ้ะ ได้เห็ดดอกใหญ่ บ๊ายบายทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย